วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนสุราวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โดยใช้ ที ที พี ดี ซี เอ Model ร่วมกับ Sura Smart เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง
นโยบายของรัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล โดยส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาสนับสนุน ตอบโจทย์ศักยภาพของผู้เรียน ส่วนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ต้องลดภาระของนักเรียนและผู้ปกครอง โดยนำเทคโนโลยี เช่น เอ ไอ เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนสุราวิทยาคาร พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยีดิจิทัลสร้างสรรค์นวัตกรรมพัฒนาการศึกษา กีฬาสร้างสามัคคี สื่อสารดีสองภาษา สู่สากล เป็นพลโลกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ตามแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศไทย ของนโยบายรัฐบาลที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และแนะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย ปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนวิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และวิธีการ กระบวนการการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนสุราวิทยาคาร จึงได้ดำเนินการส่งเสริม และจัดการเรียนรู้ ด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โดยใช้ ที ที พี ดี ซี เอ ร่วมกับ Sura Smart เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยมีวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โดยใช้ Sura Smart ร่วมกับ ที ที พี ดี ซี เอ Model สอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
โรงเรียนสุรวิทยาคาร ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมสนับสนุนด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ดังต่อไปนี้ การจัดหลักสูตรที่นอกเหนือจากแผนการเรียนปกติ ได้แก่ ห้องเรียนเทคโนโลยี โดยเฉพาะห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ การจัดหลักสูตรสำหรับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เอส เอ็ม อี ที เอส เอ็ม ที อี และ ไอ อี พี โครงการกิจกรรมปรับความรู้พื้นฐานให้กับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โครงการค่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โครงการค่ายปฏิบัติการการเขียนโปรแกรม ควบคุมชุดกล่องสมองกล ค่ายปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวานิชนุกูล อบรมครู โรงเรียนสุรวิทยาคาร และโรงเรียนเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลังสิบ สิบห้า โรงเรียน นำนวัตกรรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ ที่ได้รับรางวัล มาร่วมนำเสนอ และจัดแสดงในนิทรรศการวันวิทยาศาสตร์ โครงการค่าย STEM Education Robot โครงการวิศวะสัญจร โครงการให้ความรู้และทักษะวิชาชีพ Technical Coding ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน หนึ่ง ผลการประเมินสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ห้า ด้าน ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ร้อยละ หนึ่งร้อย สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน พบว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด และมีแนวโน้มที่สูงขึ้น สาม ผลการประเมินคุณภาพภายใน อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม
ผลงานรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถนำตนเองสร้างองค์ความรู้ เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โรบอท ระดับนานาชาติ ในรายการ World Green Mesh Contest ณ ประเทศไต้หวัน ได้รับเหรียญและรางวัล Honorable Mention Award และ STEM Overseas Educational Contribution Award ปี สองพันยี่สิบสาม สอง ผู้เรียนสามารถนำตนเองสร้างองค์ความรู้ เข้าร่วมการแข่งขันการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โรบอท ระดับประเทศ ในรายการ World Green Mesh Contest Thailand สองพันยี่สิบสี่ สาม นักเรียนสอบผ่านค่ายโอลิมปิกวิชาการ สาขาคอมพิวเตอร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม คน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ คน เพิ่มขึ้นจำนวน เจ็ด คน คิดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ผลงานรางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารและครูผู้สอน หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียน นำโดย นายสมศักดิ์บุญโต ผ่านการประเมินคุณภาพการบริหารการจัดการเรียนรู้ เป็น Smart Director สอง ครูสอนดี Smart Teacher ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง
ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบก Special ระดับ สาม ดาวทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน สิบเก้า สาขา ซึ่งสาขาที่เกี่ยวข้องกับวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในครั้งนี้ คือ รางวัลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประเภทหุ่นยนต์และยานยนต์ สอง ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จากสพส ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนสุรวิทยาคาร มีปัจจัยความสำเร็จที่มีความเข้มแข็งจาก สี่ ฝ่ายบริหาร ได้แก่ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานวิชาการ ดังนี้ หนึ่ง ได้กำหนดวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ ด้านเทคโนโลยีที่ชัดเจน สอง มีหลักสูตรสถานศึกษาที่หลากหลาย ทันสมัย ตรงตามความต้องการของผู้เรียน สาม ให้การสนับสนุน ส่งเสริมการบริการสื่อ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ทั้งหน่วยงานภายใน หน่วยงานภายนอก หน่วยงานต้นสังกัด รวมถึงชุมชนและประเทศ ให้ได้ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับการยอมรับ และเผยแพร่เป็นที่ประจักษ์ สนับสนุนการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime
สี่ ให้การสนับสนุน ส่งเสริม พัฒนาครูด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรม coding ห้า การสนับสนุนเทคโนโลยีที่ทันสมัย การได้รับการยอมรับ การแข่งขันการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โรบอท ระดับนานาชาติ ณ ประเทศไต้หวัน ได้รับรางวัล Honorable Mention Award and System Overseas Educational Contribution Award ปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศไทย เป็นศูนย์แม่ข่าย โรงเรียนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับมัธยมศึกษา จังหวัดสุรินทร์ และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เป็นศูนย์ให้บริการทางด้านเทคโนโลยี ได้แก่ เป็นศูนย์สนามสอบโอเน็ตออนไลน์ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ศูนย์สนามการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับจังหวัด ในรายการ คอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์ และคณิตศาสตร์ จี เอส พี เป็นต้น จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ การเผยแพร่ นักเรียนที่ได้รับรางวัล The Best Team Spirit Award for Thailand Green Merch Contest สองพันยี่สิบสี่ ชิงแชมป์ประเทศไทยในรายการ อาร์ โฟร์ เอ็ม ได้นำหุ่นยนต์ สี่ ตัวที่ได้พัฒนาขึ้นมา นำเสนอ เผยแพร่ ในงาน สุรา Super Skill การแข่งขันทักษะทางวิชาการ โดยมีนาย ปึงกึมเชน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คณะครู นักเรียน จากราชอาณาจักรกัมพูชา และประเทศเกาหลีใต้ ตามโครงการ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ใช้พัฒนาการศึกษาของประเทศ การศึกษาดูงานจากโรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร เพื่อนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละโรงเรียน การนำเสนอวิจัยและโครงงานสำหรับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี สสวท การอบรมครูให้กับโรงเรียนเครือข่าย โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ จำนวน สิบห้า โรงเรียน ขณะนี้โรงเรียนเครือข่ายที่ได้มาอบรม ได้นำความรู้ที่ได้ไปเปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามบริบทของแต่ละโรงเรียน การจัดค่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับนักเรียนโรงเรียนวานิชนุกูล